หลายๆคนนะคะอาจจะยังไม่เคยทราบมาก่อนเลยนะคะ ว่าผู้ชายเนี่ยก็มีวัยทองกับเขาเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วค่ะ ผู้ชายค่ะที่ใกล้วัยทองค่ะจะมี 7 อาการนะคะที่เป็นสัญญาณนะคะ 1 ค่ะ จะมีอาการร้อนวูบวาบนะคะ ซึ่งอาจจะไม่เคยรู้สึกมาก่อนว่าร้อนวูบวาบเป็นอย่างไรนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมีอาการแบบนี้เกิดขึ้นนะคะก็ให้สังเกตตัวเองขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ 2 ค่ะ อารมณ์เสียแล้วก็หงุดหงิดง่ายนะคะ รู้สึกว่าอะไรๆก็หงุดหงิดไปหมดเลยเริ่มเหมือนผู้หญิงแล้วนะคะ อันนี้ก็จะใกล้เป็นวัยทองนะคะ แล้วก็อย่างที่3นะคะ ไขมันรอบอกนะคะ แล้วก็รอบเอวค่ะมีมากขึ้นค่ะ
4นะคะ มวลกระดูกนะคะ หรือว่ามวลกล้ามเนื้อเนี่ยเริ่มลดลงนะคะ 5 ค่ะ ผิวแห้งแล้วก็ปากแห้งนะคะ ปากจะแห้งแล้วก็ลอกผิดปกตินะคะ ที่ปกติแล้วผู้ชายเนี่ยจะไม่ค่อยปากลอกนะคะ 6 ค่ะ เหงื่อออกนะคะ ซึ่งปกติแล้วผู้ชายก็จะมีเหงื่อออกมากอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยเหงื่อออกมากจนผิดสังเกตของตัวเองค่ะ 7 ค่ะ ที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ สมรรถภาพทางเพศลดลงค่ะ มีการศึกษาค่ะจากวารสารนะคะที่อังกฤษนะคะพบว่านะคะผู้ชายเนี่ยที่เกิดเป็นวัยทองเนี่ยคือเขาจะมีอาการสมรรถภาพทางเพศเนี่ยที่ลดลงค่ะ ซึ่งมาจากฮอร์โมนนะคะที่ลดลงอย่างผิดปกตินะคะทำให้การแข็งตัวในตอนเช้านะคะไม่ดีเท่าสมัยก่อนนะคะ ซึ่งผู้ชายเนี่ยสามารถที่จะสังเกตได้ และไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำลังวังชาเดินก็เดินช้าลงจะยกของหรือว่าจะคุกเข่าก็ยังทำได้ลำบากผิดปกตินะคะ อันนี้ก็เป็นสัญญาณนะคะว่าเรากำลังจะเป็นวัยทองค่ะ